สวัสดีครับ วันนี้มาซ่อมกล่องรับสัญญาณดาวเทียม PSI ครับ อาการหลอด LED กระพริบครับ เป็นหลอด LED แสดง power on off ครับ แล้วก็จะไม่มีสัญญาณภาพไปที่จอทีวีครับ สัญญาณ output ไม่มีครับ ก็จะเป็นกล่องสัญญาณดาวเทียม มีปัญหาครับ ก็มาวัดไฟครับ ไฟจะมี 2 จุดครับ เป็น 5 โวลต์กับ 20 โวลต์ ใช้กราวที่โครงเหล็กตรงนี้เลยครับ โครงกาว และทุกจุด เส้นสีดำจับโครงกาวเอาตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้จะเป็น 20 โวลต์สังเกตดูไฟจะสวิงครับ ไฟจะวิ่งขึ้นวิ่งลง ไฟไม่นิ่งครับ มาดูไฟ 5 โวลต์ 5 โวลต์ก็ขาแรก 5 โวลต์ก็ไม่นิ่งครับผมดึงปลั๊กออกแล้วนะครับ เราก็มาตรวจเช็ควงจร switching จะแยกกราวเป็นสองฝั่งครับ กาวร้อนกับกาวเย็น กาวร้อนก็คือฝั่งนี้ครับ ฝั่งไฟ AC เสียบปลั๊กมาจากไฟบ้าน ก็จะแปลงไฟ AC ไฟกระแสสลับ 220 โวลต์ให้เป็นไฟ 300 โวลต์ เพื่อมาป้อนให้วงจร switching ก็จะมี IC ตัวนี้ครับ เป็น IC switching มีหน้าที่สร้างคลื่นสร้างพันให้กับหม้อแปลงลูกนี้ครับหม้อแปลงลูกนี้ก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็นขด primary สำหรับป้อนไฟ 300 โวลต์ โดยมี IC สร้างคลื่นสร้างพันให้กับหม้อแปลง เมื่อหม้อแปลงเกิดคลื่น ก็จะเกิดการเหนี่ยวนำข้ามขดไปยังขด secondary หม้อแปลงลูกนี้ครับ ขด secondary ก็จะอยู่ฝั่งกาวเย็นครับ ฝั่งนี้เป็นกาวเย็น ป้อนไฟ 5 โวลต์กับ 20 โวลต์ให้กับวงจรครับ อาการนี้ไฟสวิง อาการไฟสวิงง่ายๆก็คือหลักๆจะเป็น C filter พวกนี้ครับ 1 2 3 ฝั่งกาวเย็นครับ 3 ตัวนี้เปลี่ยนเลยครับ แล้วก็ 2 ตัวนี้ด้วย 2 ตัวนี้จะเป็นฝั่งกาวร้อน 2 ตัวนี้ก็จะเป็นฝั่งกาวร้อน แต่โดยมากอาการนี้จะเป็น 3 ตัวนี้ครับ ฝั่งกาวเย็น เดี๋ยวมาวัดค่า C ครับ มาวัดค่าคอนเดนเซอร์ ตัวนี้จะเป็น220 ไมโคร 25 โวลต์ ได้220ตัวนี้วัดแล้วไม่เสีย ตัวนี้ก็220ไมโคร25โวลต์ มิเตอร์ตัวนี้จะช้าหน่อย ก็ได้220ไมโคร ไม่เสีย ตัวนี้680 680ไมโคร10โวลต์ ได้500ไมโคร ตัวนี้เสื่อมครับ680ไมโคร10โวลต์ จะเป็นไฟเลี้ยง5โวลต์ครับ ไฟเลี้ยง5โวลต์ ก็จะเป็นตัวนี้ เป็นไฟเลี้ยง5โวลต์ ตัวนี้จะเป็น C filter 5โวลต์ครับ เป็นค่า680ไมโคร10โวลต์ นี่ตัวใหม่เป็น C 680ไมโคร ผมจะใส่เป็นค่า680ไมโคร16โวลต์ ของเดิมจะเป็น10โวลต์ เราใส่ค่ามากกว่าได้ครับ ค่าโวลต์มากกว่าไม่เป็นไรครับ แต่ว่า ค่าคาดเคลื่อนคือ105องศา ตัวนี้จะเป็นค่าอุณหภูมิคาดเคลื่อนนะครับ ค่าคาดเคลื่อน จะได้สูงถึง105องศา ตัวนี้สำคัญนะครับ เราจะใส่85องศาไม่ได้ครับ C มันจะมีค่าคาดเคลื่อน เพราะฉะนั้นค่าคาดเคลื่อนต้องห้ามต่ำนะครับ จะวัดได้ 717 ได้ครับ เพราะว่ามิเตอร์ตัวนี้ อาจจะคาดเคลื่อนสูงหน่อย ผมก็ จะเปลี่ยนหมดเลยครับ ตัวนี้จะเป็น 220 ไมโคร 35 โวลต์ ค่าโวลต์จะสูงกว่าเดิมครับ ของเดิมเป็น 25 โวลต์ ไม่เป็นไรครับ ค่าคาดเคลื่อนเป็น 105 องศา ค่าคาดเคลื่อนห้ามต่ำ ตัวนี้ 220 ไมโคร วัดได้ 240 ไมโคร เปลี่ยนหมด 3 ตัวนะครับ ตัวนี้คาดเคลื่อนเยอะ น่าจะเสียครับ เป็นไฟ 5 โวลต์ เราเปลี่ยนเราก็โละเลยครับ เพราะว่า ถ้าหากใช้ไปนานเข้า มันก็จะ ทำให้มีค่าคาดเคลื่อน มากขึ้น จะให้ดีเราก็เปลี่ยนให้หมด ต้องใส่ให้ถูกขั้วนะครับ ขั้วบวก สังเกตดู ขาจะยาวครับ ขั้วบวกขาจะยาว ขั้วลบขาจะสั้น แล้วก็ขั้วลบจะมีแถบ ตรงนี้ครับ มีแถบมี mark ขั้วลบก็จะมีแถบตรงนี้ครับ เป็นแถบลบ ใส่ให้ถูกขั้วนะครับ เดี๋ยวมาลองเครื่องนะครับ ตอนนี้ผมจะเสียบปลั๊กแล้วนะครับ ติดแล้วครับ ก็แสดงว่าเป็น C filter เสื่อม เดี๋ยวมาวัดไฟครับ ก็ขา1ขา4ได้21โวลต์ไฟนิ่งแล้วครับ ขา1ใน5โวลต์ไฟนิ่งแล้วครับ ตกลงเป็น C เสื่อมครับ เป็นคอนเดนเซอร์เสื่อม ตกลงผมจะเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ เพื่อจะให้ใช้ได้นานขึ้น เปลี่ยน C ตัวนี้ด้วยครับ ตัวนี้ด้วย เปลี่ยนให้หมดเลยครับ จะได้ใช้งานได้อีกยาวนาน เป็น 10 ไมโคร 400 โวลต์ ตัวนี้เป็น 22 ไมโคร 50 โวลต์ เดี๋ยวประกอบครับ ก็มาลองเครื่องครับ ไฟ LED ไฟ power on off ติดปกติแล้วนะครับ ไม่กระพริบแล้ว เดี๋ยวมาดู สรุป อาการเปิดไม่ติดหลอด LED กระเพื่อมทำให้เปิดไม่ติด สาเหตุเกิดจาก C 680 ไมโคร 10 โวลต์เสื่อมทำให้ไฟ 5 โวลต์กระเพื่อม ครับ ขอบคุณครับที่รับชม